ตอนนี้ยามเช้านะครับ ที่ หมู่บ้าน ห้วยหินดำนะครับตอนนี้ อากาศ วันนี้เป็นอากาศปิดนะครับ เมฆหมอกค่อนข้างเยอะนะครับ ดูด้านหลังของผมเป็น ข้าวโพดนะครับ ไร่ข้าวโพดแล้วก็ ไร่มันสำปะหลังนะครับ จะเห็นว่าด้านหลังผมจะมีเมฆครับ ยอดเขา ลงมาต่ำเลยนะครับ สถานที่แห่งนี้ก็จะอยู่ใกล้ๆกับ พุเตยนะครับ พุเตยของสุพรรณบุรี อำเภอด่านช้างนะครับ
ตอนนี้เราถึงไหนแล้ว
ไหนแล้วก็ไม่รู้แต่มีดูที่รู้ๆมีภูเขาขวางหน้าจะไปได้หรือเปล่ายังไม่รู้ ฝนกำลังตกปล่อยๆนะครับระวังถนนลื่น
อันนี้อ่านป้ายหรือว่าบอก
บอก ทางโค้งครับทางโค้งอ๋อหลบเขาได้ดีนะที่หลบเขาได้ไม่งั้นไม่รู้จะไปยังไงเลย
ชนเขาเหรอ
จะปีนเขายังไงเลย นี้กำลังฝนตกปล่อยๆมาช่วงใน ช่วงที่พายุกำลังเข้านะครับ พายุชื่ออะไรนะพายุ ยูโนอึน
โนอุ่น
เดินทางมาจาก อำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการตั้งแต่7 โมงเช้ากว่าๆปัจจุบันตอนนี้ เที่ยง 24 นาทียังไม่ถึงจุดหมายปลายทางครับ จุดหมายปลายทางอยู่ที่ หมู่บ้าน ห้วย ดินดำ
คนหรืออะไรอยู่ใน
ทางเลยสวยจัง
ดูถนนนะดูถนนนะครับเป็นลูกคลื่นเลยนะครับลูกคลื่น อันนี้เรามาเข้าเขตอุทยานพุเตยแห่งชาติพุเตยนะครับตอนนี้ก็เลยมีแต่ภูเขา ทางเส้นนี้ยังไม่เคยมาครับเอาใครทิ้งรองเท้าไว้ข้างนึง
มันใช่ป่ะนะ
<laughs> มันใช่ในโหมดนี้ไหม
ใช่ในหมดว่า
เอาแล้วนี่ครับทางลงโอ้สวยข้างครับ
อันนี้ยังสวยสวยมาก ไอ้ที่ปัดน้ำฝนคุณเนี่ยเบาก่อน
หมู่บ้านคนดีศรีสุพรรณ
เออ
สวยงามจริงๆครับภูเขา ยอดเขาก็จะมีเมฆแล้วมีเม็ดฝนโปรยปลายลงมาเขียวชอุ่ม สดชื่นอย่างนี้ครับ ไหนว่าใครว่าประเทศไทยไม่น่าเที่ยว เรามาเที่ยวสุพรรณบุรีครับด่านช้าง
พูดกำลังปลูกใหม่
นี่ก็โอ้โหข้าวโพดนะครับดูข้าวโพดข้างทางด้านซ้ายมือ เราปลูกข้าวโพดไม่ค่อยเป็นนะครับปลูกที่ไรมีแต่เม็ด มาถึงวัดห้วยหินดำแล้วครับเราก็อีกไม่กี่อึดใจเราก็จะถึงบ้านที่ เราจะไปบ้านญาตินะครับที่อยู่ ห้วยหินดำ เลยโรงเรียนกับวัดไปอีกหน่อยนึงครับเดี๋ยวต้องดูก่อนว่า เป็นยังไงต่อโอ้ทางขึ้น เขานะครับ สวยมากครับถนนเส้นนี้ ขึ้นขึ้นลงลงขึ้นลงเป็นคลื่นเลยนะครับเป็นคลื่นทะเลเลย ตอนนี้ ทางจุดหมายปลายทางก็คงจะโทรมาตามแล้วไม่ถึงนาทีครับ นี่ก็สัญญาณ
ไปทางนครสวรรค์
ไม้ไม่อ้วนเฉย
นะครับถึงตอนนี้มาอยู่ที่หมู่บ้าน
ห้วยหินดำ
ห้วยหินดำ
พูดชัดๆหินดำบ้านห้วยแห้ง
ถึงพอดีครับ มาถึงก่อนหน้าฝนตกนิดนึง
อันนี้ห้วยแห้ง
อากาศ เย็นนะครับตอนนี้
ดี
นะครับดูข้างนอกฝนตกแล้ว
ฟังว่องหวังมา
นี่เรามานั่งอยู่ในบ้าน นะครับ
งบนี้ไม่อยู่เนาะ
กินมาแล้ว ข้าว
เข้า
กินมาแล้ว
ตุ้มมาแล้วค่อยเทศ
ตอนนี้ได้ข่าวว่าเห็
ก็ล็อก
ดกำลังขึ้นนะครับตอนนี้ ชาวบ้านกำลังออกไปหาเห็ดกันอยู่เรามาไม่ทัน ว่าจะไปออกหาเห็ด แต่ก็มาไม่ทัน
มาไม่ทันฝนตกก่อน
ฝน
สักครู่สักครู่เดี๋ยวเขากลับมาก่อน
มาไม่ทันเพราะว่าเราก็ไม่กล้าไปเพราะกลัวหลงป่า
ผ่านไป
ต้องไปคุยเอาเลย
ก็เหมือนที่
มันไอ้
กวาด ใบไม้มันทับอ่ะกำลังจะโผล่ใบไม้มันทับอยู่
กำลังจีอยู่อัน
ปัดใบไม้ออก
เขาเอา ไม้เอาเนี่ยไปกวาดมันจะ
เราจะรู้ได้ไงว่าเห็ดมันจะขึ้นตอนไหน
มันขึ้นแล้วก็เห็นดอก
ก็เราเดินไปมันก็โผล่
มีดอกโผล่มาแล้ว
ไม่ใช่เราจะรู้ได้ไงว่าเห็ดจะขึ้นเราก็เลยโทรไปบอกคนคนนี้ รู้ว่าคนไปเจอแล้ว
เขาไปได้มาแล้วขายเป็นพันๆแล้ว
เป็นเห็ดโคนใหญ่หรือเห็ดโคนอะไร
เล็ก
เห็ดโคนเล็ก
ใหญ่
ตูมที่เรา
โคนใหญ่ยังไม่ขึ้นเพราะว่าน้ำยังซึมไม่ถึง
ใหญ่
ตกเมื่อคืนนี้เอง
คนใหญ่ต้องออกพรรษาเนาะ
เขาบอกว่าฝนเพิ่งตกเห็ดโคนเล็ก
มันก็ออกไล่กันนี่เอง
เห็ดโคนเล็กกำลังขึ้นนะเห็ดโคนใหญ่ยังไม่ขึ้นเพราะว่า
กลางต้องเรียกกลาง
เห็ดโคนใหญ่ปลวกมันน่าจะอยู่ใต้ดินลึกนะน้ำยังซึมไม่ถึงก็เลยยังไม่ขึ้น เพราะว่าช่วงนี้ฝนเพิ่งเริ่มตกพายุเพิ่งเริ่มเข้า
ออกพรรษาแล้วขึ้นเนี่ย
มาเล็กน้อย
มาเมื่อวาน
ฝนตกหนักเลยตอนนี้ดูครับ
อันนี้อาหารรอบบ่ายยังไม่เย็น เพราะว่ามันว่างหลังเขา เดี๋ยว
เห็ดโคนกำลังขึ้นครับแต่ไปหาไม่ได้ฝนตก
เยอะเลย แล้วถ้าจะอยู่ได้มาถ่ายให้เจ๊เคยดู
วันนี้นะครับที่พักของเราคืนนี้นะครับอยู่ที่นี่นะครับ อยู่ที่บ้านปะเมานะครับบ้านลุง
ตุ๋ย
ตุ๋ยนะครับ
ไม่ครัวยังไม่เสร็จเลย
กำลังจี่ปลาทูอยู่
อีปลาทูอีกแล้วไม่ครัว
เคยกินไหมคะจี่ปลาทูห่อใบตองหอมหอม ห่อใบตอง
หมูกาหมูอันหมูไก่นี่ปลากระจีใบตองก็เลี้ยงดีหอม
เออห่อ
อืม
มันเลี้ยงดีก็หนู
ได้อะไรไปเข่ง
นี่ครับ
อันนี้กล่องเดียว
นี่คือการทำอาหารนะฮะตาม
มีเข่งนึงไง
เนี่ยเข่งหนึ่ง
วิถีชาวบ้านใช้ใบตองเป็นห่อแล้วก็เอามา
ห่อหนึ่งอะมีเข่งหนึ่งสองตัว เข่งหนึ่ง
อะไรนะมาอังไฟ
มาไป
มาไป
วันนี้ก็มีแม่ครัวมาทำอาหารให้เรากินวันนี้
ครัว
จี่กุ้ง
จี
กุ้ง
นี่ครับ
กุ้ง
โอเคจีกุ้ง กับจีปลาทู
อันนี้
จี่กุ้ง
จีปลาทู
จี่ปลาทูนะครับวิธีการทำก็คือเอาปลาทู
ห่อด้วยใบตอง
ไปห่อใบตองนะครับแล้วก็มาจี่วันนี้เราก็ได้
แล้วก็เห็ด
เห็ดครับเห็ดอันนี้เห็ดไผ่นะครับตัวนี้
ไผ่
ดอกเบิ่มเลยนะครับเท่ากันหน้าเลยครับทีนี้
ต้มเป็นว่า
เหรอ หน้า
เห็ดไผ่เนี่ยก็ทำอะไรกินครับเนี่ย
ดองแกง
แกง
แป้ง
แกงก็ได้ทำน้ำเผ็ดก็ได้
อ๋อดูลักษณะของดอกก็จะเหมือนกับ
กระโพดไม่ใช่อีกนะ
เห็ดขอน
แล้วกระโพดมาอีกแล้ว
โอ้ยคนมาเยอะเด้อ
อ๋อนี่ครับนี่ครับลุง
มีกระโพดไหมล่ะครับจากไร่สดจากไร่
นี่ครับลุงตุ๋ยมานะครับนี่อ๋อก็โพดมาให้โอ้โห
สดจากไร่
เห็ด
เขาเห็ดมาให้
มาไปหาปลากระโพดเมื่อกี้นะ
เนี่ยบ้านเนี่ย
สวัสดียามเช้าครับวันนี้ แม่ครัว ตื่นมาทำกับข้าวอยู่นะครับ
หม้อข้าวก็จีกุ้งเหมือนเดิม
วันนี้ว่าจะไปถ่ายทำที่ ภูเขาสักหน่อยฮะ ฟ้าปิดนะฮะฝนตกทั้งคืนเลย เช้านี้ยังไม่หยุดเลย วันนี้มากินอาหารเช้ากันนะครับ
โอ้เนาะ
ซุปหน่อไม้
นี่แม่ครัวก็ทำไว้เมื่อคืนนี้ วันนี้มีหน่อไม้ มีซุปหน่อไม้นะครับจาก
หมกหน่อไม้
หมกหน่อไม้ ต้มตำ
ตำถั่ว
จีปลาทูหน่อไม้
ต้มเห็ดโคนดองต้มเห็ดโคนยังไม่สุก
ต้มเห็ดโคนยังไม่สุกนะครับอันนี้
เนาะ
มีต้มเห็ดโคนครับอาหารมื้อพิเศษวันนี้มาจังหวะที่เห็ดโคนกำลังขึ้นนะครับ โอ้โหกำลังร้อนๆเลย
เดี๋ยวมัน
เห็ดโคนนี่ครับ
บ้านพึ่ง
มันร้อนครับ
ผมกำลัง
อยากหน้าด้วยอือฮึด้วย
ติดปากเลย ยังไม่รู้รสไม่รู้รส
คำไม่คำไม่คำ
เหนียวนุ่ม เห็ดโคนจะเหนียวกว่าเห็ดอื่นครับยกเว้นเห็ดขอน
หมกหน่อไม้ ซุป
ซุปหน่อไม้ครับซุปหน่อไม้
ซุปหน่อไม้
ในซุปแบบลาวผสมไทยนะครับดู
นี่ ฝีมือเจ้าของบ้านฝีมือป้าเมา
ใส่ถั่วลิสงคั่วนะครับ
อืม
อีกุ้งไปถ่ายอะไรอีกุ้งอ่ะอีกุ้ง
สุดยอด
อีกุ้ง
อืมฝีมือคนนี้นะคะ
แซ่บหลายแซ่บหลาย
อืมฝีมือแม่ครัวเอง โอเค
ตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่หมู่บ้านห้วยหินดำนะครับ อยู่ในท่ามกลาง ไร่ข้าวโพดแล้วก็ไร่มันสำปะหลังนะครับ ด้านหลังของผมก็จะเป็นภูเขานะครับ ที่ทางชาวบ้านเขา ไปทำไร่นะครับจะเห็นข้างหลังนะครับ ฉากหลังนะครับ เมฆกำลังลอยลงมาด้านล่างนะครับ พร้อมกับ ไอฝน อันนี้ ส่วนด้านนี้เป็นทิวเขาที่ทำกับ ทำไร่ข้าวโพดนะครับจะเห็นเลยสวยงามนะครับ นี่แหละครับถ้าใครอยากมาเที่ยวนะครับ ก็อยู่ ใกล้ๆบริเวณ อุทยานแห่งชาติพุเตยนะครับ จังหวัดสุพรรณบุรี ในอำเภอด่านช้างนะครับ ตอนนี้เขตติดต่อระหว่างจังหวัดอุทัยธานีนะครับ อำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีครับ ยังเป็นป่าเป็นเขาอยู่นะครับ ตอนนี้ทิวทัศน์สวยงามมาก ส่วนวันนี้ อากาศ ปิดนิดนึงครับ เป็นวันที่มีพายุเข้านะครับ ก็พายุโนอึลนะครับ วันนี้วันที่ 20 นะครับ พายุก็น่าจะ เริ่มผ่านประเทศไทยไปบางส่วนแล้ว แต่ก็ยังมีเมฆครึ้มฝนตกลงมาเป็นช่วงๆ เมื่อคืนนี้ก็ทั้งคืนเลยครับ ฝนตกลงมาทั้งคืน แต่ไม่หนักเท่าไหร่ น่าจะไปหนักทางอีสานกับทางเหนือนะครับ
ตรงนี้นะครับโอ้โหมองสวยมากครับเป็นช่อง ระหว่างป่าสักต้นสักนะครับ แซมด้วย ข้าวโพด ที่ชาวบ้านท่านปลูกไว้นะครับเป็นแถวยาวไป สวยงามมาก นี่ก็เป็น เนินดินขึ้นไปบนภูเขานะครับภูเขา ขนาดเตี้ยๆด้านโน้นก็เป็น ที่เห็นอยู่เป็นภูเขา สูงนะครับ สูงแต่ไม่ใช่เขาหินปูนนะครับเป็นภูเขาดิน มี ต้นไผ่ขึ้นหนาแน่นนะครับ ถึงเวลาชาวบ้านก็จะไปหาหน่อไม้ ลงมาขาย ครับไปต่อครับไปดูข้างหน้าต่อว่ามีอะไรครับ เพราะจุดนี้ผมไม่เคยมานะครับ จุดนี้ เลย พุเตยมา สักพักนึงครับอุทยานพุเตยนะครับ เขาเรียกว่าเขา หมู่บ้านเรียกว่า หมู่บ้านห้วยหินดำนะครับ นี่นะครับ เป็น ชาวบ้านก็ ปลูกพืชไร่นะครับ ด้านล่างก็เป็น ข้าวโพด สวยงามเป็นทิวทัศน์ข้างหลัง สวยงามจริงๆ เห็ดโคนครับโอ้โหเห็ดโคน เห็ดโคนยังดอกเล็กอยู่ดอกเห็ดโคนเล็ก ยังไม่ใช่เห็ดโคนใหญ่ ดูครับท่านผู้ชม ยาวมากอันนี้
ดอกใหญ่มันยังยาวกว่านี้
ดอกใหญ่ก็ ทั้งยาวทั้งใหญ่เลยตอนเนี้ย อันนี้ยังดอกสีเนี่ยโอ้โหใครก็จะมาหาเจอเนาะสีดำ
เขาก็หาได้มาแล้วอย่างนั้น
เจอ
ก็เหมือนที่มันออกทีวีนั่นแหละ ก็เจออย่างนั้นแหละตามใต้ต้นไม้
อย่างก็ถั่วงอกเลยเห็ดโคนเนี่ย
อันนี้เขาไปเจอแบบมันยังไม่ทันบานเนี่ย
นี่โห อุ้ยนวล
เออหึงอย่างเงี้ย
ให้ความร่วมมือหน่อย นี่ ใครอยากหาหน่อไม้มาสุพรรณ หน่อใหญ่ๆ เต็มเลยเนี่ย น้อยนี่หน่อเดียวก็พอแล้วเพื่อน
ต้องเว้าเหล่ามัน
เออ
มันเว้ากันเรียมันเว้าพม่ากัน
หน่อเดียวก็เต็มกำมังแล้วเพี่ย เอาเพี่ยได้อยากได้อะ เยอะแยะ อันนี้เห็ด อันนี้เห็ดโคน เขาไปเห็ดน้อยอยู่ในทุ่ง โอ้ปอกแบบนี้หม้อแบบไง เยอะแยะเลย
เยอะมากเลย
ถ่าย TikTok แล้ว
เลย
กูยกเตา ยกแล้วจะได้ผักเสื้อผ้า มาดิ